สวัสดีครับ พบกับผม loveyounagamer นะครับ เดี๋ยวต่อกันเลยครับผมกับตอนที่ 9 ครับผม ได้ยินเสียงไหมครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ จริงๆไม่ใช่ไม่มีเวลาครับผม คือบางทีก็มีเวลาครับ แต่พอเล่นมันก็เล่นไม่ได้ครับผม ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผม ก็เลยพักไปยาวๆเลยครับผม แล้วก็ค่อยมาอัดดู ปรากฏว่าพักไปยาวเฮ้ยพอเอามาอัดมันเล่นได้ ผมก็เลยแบบเล่นไปเรื่อยครับผม Pirate Destroying ผู้กำจัด โจรสลัดนะครับ เอาฆ่าโจรสลัดได้เยอะๆ นี่ต้องวางแล้วนะครับ เลกิจอันตรายครับผม ตัวนี้น่าจะสะกิดเราได้นะครับผมเหมือนตัวนี้ครับผม ได้แถวหนึ่งแล้วครับ จะวาง ตัวนี้สัก5 แถวนะครับผม ชนะชัวร์ๆ ต้องรีบวางนะครับผมเพราะว่ามาซ้อนกันนะครับ หมุนไม่ทันนะผมคือพอดีเกมไวมากครับการสุดท้ายแล้ว ครับผม ตอนนี้ต้องเอาตัวนี้มาวางซ้อนกันนะครับจะได้ช่วยกัน คือพอกันไม่ไหวแล้วครับ มันก็จะแตะ อ๋อไม่ได้การแล้ว ไม่ได้การนะครับ ช่วงพักครับผม คือช่วงพักให้เราฟาร์มเงินนะครับเราก็จะมาเยอะกว่าเดิมแน่ ว้าว ไม่ทันไรก็เริ่มแล้วนะครับ140ครับผมบูม ช่วงพักอีกรอบครับผม ดีนะครับที่เขามีช่วงให้พักนะครับ ถ้าเกิดแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยๆผมไม่ไหวนะครับ จบเกมซะแล้ว ท่าที่น่าดูนะครับ ผมไม่ได้ achievement อ่ะไม่เป็นไรนะครับขอจบแค่นี้ครับผม